สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมในรายการอันดับ สิบ นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาจัด สิบ อันดับเกมมาใหม่ๆในมือถือกันนะครับ ก็เป็น สิบ อันดับเกมที่มีคนโหวตกันมามากที่สุดจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีเกมไหนกันมั่งนะครับ อันดับที่ สิบ นะครับเกม Good Dog นะครับ ก็ผมให้เกม Good Dog เป็นอันดับที่ สิบ เนี่ยเพราะว่า เพราะว่าชื่อเกมมันเลยนะครับผมเอ้ยไม่เกี่ยวดิ ก็เกมนี้นะครับเราจะได้เป็นหมานะครับผมไม่ใช่นะครับ เราจะได้บังคับหมานะครับ ซึ่งหมาเนี่ยก็จะมีให้เลือกมากมายหลายเผ่าพันธุ์เลยนะครับ ซึ่งกว่าจะเราจะได้แต่ละเผ่าพันธุ์มาเนี่ยเราก็ต้องเก็บเงินนะครับ พูดง่ายๆคือตัว gameplay ของเกมนี้เนี่ยคือเกมการวิ่งเก็บกระดูกนั่นเองนะครับผม เมื่อเราเก็บกระดูกไปเรื่อยเนี่ยเราก็จะได้กระดูกมามากมายนะครับ แล้วกระดูกที่เราเก็บมาเนี่ยมันก็เอาไว้ซื้อหมาตัวอื่นนั่นเองนะครับ หรือว่าปลดล็อกหมาสายพันธุ์อื่นในการนำมาวิ่งนั่นเองนะครับ ก็ตัว gameplay เกมนี้ง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงแค่เราบังคับหมาของเราเนี่ยให้ผ่านด่านไปจนถึงปลาย map ได้นะครับ โดยที่ไม่ชนกับพวกสิ่งกีดขวางอะไรต่างๆที่ตัวเกมเตรียมมาให้นะครับผมก็ว่านะครับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่เล่นง่ายๆสบายๆนะครับ ไม่ว่าใครก็เล่นได้นะครับ อันดับที่ เก้า เกม Space Armor สอง Overwatch ทรี ดี นะครับก็เกมนี้นะครับจะเป็นเกมยิงแนวมุมมองบุคคลที่สามนะครับ เกมนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันเป็นเกมออนไลน์นะ แต่ก็เล่นได้ทั้งหมดเนื้อเรื่องก็คือโหมดการเล่นแบบคนเดียวแหละครับ แต่ต้องเปิดเน็ตแล้วก็โหมดการเล่นแบบ multiplayer นะครับ โหมดการเล่นแบบ multiplayer เนี่ยจะเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะครับผม เพราะว่าเราจะได้เล่นกับคนจริงๆแบบ real time นะครับ ก็คล้ายๆเกมแนวยิงแนวอื่นๆนะครับผม แต่เกมนี้นะครับเป็นเกมยิงแนวเอ่อ ที พี เอส นะครับผมก็คือเราจะได้เห็นมุมมองที่กว้างขึ้นแบบจากแบบ เอฟ พี เอส นั่นเองนะ เราจะได้เห็นแบบคนที่หลบอยู่แล้วก็จะได้เห็นก่อนนะ แต่คนอื่นเขาก็จะเห็นเราเหมือนกันนะครับเวลาเล่นแบบ multiplayer นะ ความสนุกของเกมนี้ที่ผมบอกก็คือการเล่นแบบ multiplayer แหละครับ แล้วภาพในเกมนี้ก็สวยนะครับ ไม่ใช่แบบกากๆนะ สวยด้วยเล่นมันด้วยนะครับ แล้วเนื้อเรื่องก็ดีด้วยนะครับ อันดับที่ แปด เกม Madden เอ็น เอฟ แอล Mobile นะครับ เกมนี้นะครับก็พูดง่ายๆคือเป็นเกมอเมริกันฟุตบอลนั่นแหละครับ แต่ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าผมไม่มีความรู้เรื่องอเมริกันฟุตบอลเลยสักนิดนะครับ สักนิดก็ไม่มีนะ แต่ถ้าถามว่าเคยดูไหมก็เคยเปิดผ่านๆไปครับ คือเปิดเจอแล้วก็ผ่านๆไปเลยนะ ก็หลักๆของเกมนี้ก็มันก็จะมีพวกสโมสรทีมต่างๆครับที่เราจะต้องไปแข่งด้วยนะครับ แล้วก็จะมีหลายโหมดให้เราแข่งนะ แล้วการกติกาการแข่งอะไรเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่ามันเล่นยังไงจริงๆนะ คือถ้าเข้าไปเล่นก็แบบเข้าไปเล่นโง่ๆครับ แล้วก็โดนตัดแต้มโดนแพ้โดนอะไรต่างๆนานานะครับอ่าแต่มันก็ไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเขาก็จะมีการสอนอยู่นะครับ แล้วเกมนี้ก็เป็นเกมออนไลน์ด้วยนะ แล้วก็เป็นเกมฟรีด้วยนะครับ แล้วภาพก็สวยมากด้วยนะ คือแบบสวยมากๆเลยแหละครับ การว่าใครที่เป็นแฟนอเมริกันฟุตบอลนะครับ ผมแนะนำนะ ใครที่เป็นเกมเอ่อแฟนอเมริกันฟุตบอลเท่านั้นนะครับ เออย้ำเลยนะ เพราะถ้าคุณไม่ได้ดูเอ่อพวกอเมริกันฟุตบอลเล่นเนี่ย คุณจะมาเล่นเกมนี้แล้วคุณจะไม่รู้เรื่องแน่นอนนะครับ อันดับที่ เจ็ด เกม Zombie Resper นะครับ ก็เกมนี้นะครับจะเป็นเกมยิงแนว เอฟ พี เอส นะครับผม แต่เราจะไม่ได้เยอะเดินยิงนะ คือเราจะยืนอยู่เฉยๆแล้วก็ยิงครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกในไปใน สิบ อันดับเกมยิงแนว เอฟ พี เอส นะครับ เหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบอะไรที่วุ่นวายครับ คือแค่เลื่อนเป้าแล้วมันก็ยิงนะครับผมก็แนะนำเกมนี้เลยนะ ก็ เกมนี้ที่มันสนุกมากๆก็คือตรงที่ด่านเนื้อเรื่องของมันนะครับด่านภารกิจของมันเนี่ยมันจะยาวมากเลยนะมีแบบ สิบยี่สิบ ด่านได้เลยนะครับและการเล่นของมันก็ง่ายมากๆเลยนะครับแค่คุณเนี่ยหันเป้าปืนนะครับไปโดนพวกซอมบี้เท่านั้นนะครับมันก็จะยิงให้คุณเองนะอ่าแล้วก็การเล่นแบบโหมดนะครับผมคือเมื่อคุณเล่นจบแล้วเนี่ยมันก็จะมีสุ่มโบนัสนะครับเมื่อคุณได้โบนัสตรงนั้นมาแล้วเนี่ยคุณก็จะเอาเงินไปซื้อปืนนะครับผมปืนในเกมนี้ก็มีมากมายให้คุณเลือกเล่นเช่นกันนะครับก็เอาเป็นว่าใครที่กำลังหาเกมแบบเล่นง่ายๆคือเล่นแก้เบื่อได้ก็แนะนำเกมนี้เลยนะครับเพราะยังเป็นเกมใหม่ๆนะที่คนเล่นยังไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ด้วยนะครับอันดับที่หกเกม A Boy and His Block นะครับก็เกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวผจญภัยกึ่งปริศนานะครับเรียกว่าเป็นเกมแนวน่ารักน่ารักที่ใครหลายๆคนก็เล่นได้นะก็ภาพในเกมก็ออกแนวการ์ตูนสวยๆครับก็ราคาเกมเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับเรื่องย่อๆของเกมเนี่ยเราก็เป็นเด็กคนหนึ่งนะครับที่กำลังนอนหลับอย่างสบายนะแล้วอยู่เนี่ยก็ได้ยินเสียงดังดังมากจนเราตื่นนะครับแล้วเราก็ได้ออกไปสำรวจนะครับจนพบกับไอตัวขาวๆนะครับผมซึ่งไอตัวขาวๆนี่แหละมันจะเป็นตัวที่คอยตามเรานะครับแล้วก็เราเนี่ยสามารถไปบังคับมันได้ด้วยนะซึ่งไอตัวขาวๆนี่ก็มีความสามารถหลายอย่างเลยนะครับผมยังสามารถแปลงร่างหรือว่าทำอะไรได้เช่นกันนะซึ่งเวลาเราทำปริศนาอะไรต่างๆเนี่ยบางทีนะครับเราก็ต้องใช้ตัวขาวๆเนี่ยช่วยในการทำปริศนาด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเกมแนวที่เราต้องวางแผนด้วยแล้วก็เดินเนื้อเรื่องไปด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเกมนี้นะเป็นเกมที่เล่นเพลินๆนะว่าตัวเกมเนี่ยก็เคยมีใน พี ซี ด้วยนะครับอันดับที่ห้าเกม Snowboard Party สองนะครับก็เกมนี้นะครับราคาอยู่ที่เจ็ดสิบสองบาทนะครับก็ตัวเกมเนี่ยต้องบอกไว้เลยนะครับว่ามีให้เล่นหลายโหมดมากๆเลยนะก็จะยกเป็นโหมดหลักๆแล้วกันนะครับก็จะมีโหมดการเล่นแบบเล่นไปเรื่อยนะครับคือเราสามารถเลือกตัวละครแล้วก็เล่นแบบกดธงกดท่าอะไรต่างๆนะครับแล้วก็โหมด multiplayer นะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะซึ่งการเล่นของเกมเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้หัวร้อนมากๆเลยนะเพราะว่าเวลาการเล่นสโนว์บอร์ดเนี่ยเวลาเราสไลด์ลงไปเนี่ยคือแบบถ้าเรากด skill หรือกดอะไรผิดเนี่ยเราต้องมาเริ่มต้นใหม่นะครับคือเรียกได้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องสมบูรณ์แบบนะครับถึงจะผ่านด่านนั้นไปได้ได้นะครับผมก็เลยว่าถ้าคุณได้ลองเล่นดูแล้วคุณจะรู้นะครับว่าเกมนี้แม่งโคตรหัวร้อนเลยนะคือคุณจะกดอะไรนิดอะไรหน่อยผิดพลาดคือแบบต้องเริ่มต้นใหม่เออถ้าใครแบบเข้าใจความรู้สึกผมก็น่าจะพอรู้นะครับว่าเกมนี้มันจะยากตรงที่คุณจะทำพลาดไม่ได้เลยนะครับอันดับที่สี่เกม Live by Night การไล่ล่านะครับก็ขอเอาชื่อเกมเป็นภาษาไทยมาแล้วกันนะครับเพราะว่าผมหาชื่อเกมภาษาอังกฤษไม่เจอนะเอาจริงถ้าจะหามันก็เจอแหละแต่แบบไม่อยากหาดีกว่ากลัวเสียเวลานะครับก็เกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่แนวย้อนยุคเลยคือเราจะย้อนยุคไปขี่รถแบบรถเออรถสมัยไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอาว่าเป็นรถจากยุคเก่าเลยครับแล้วนี่เนี่ยเราก็ต้องหนีพวกตำรวจนะครับซึ่งพวกตำรวจก็จะขี่รถแบบเดียวกับเรานะครับแต่จะมากันหลายคันนะคือจะมาไล่ชนเราแหละครับคือพยายามให้เราเนี่ยหยุดรถของเราเนี่ยแล้วเราก็จะแพ้ไปนั่นเองนะครับและหลักของเกมนี้คือการหนีพวกตำรวจได้พ้นนะครับและเมื่อคุณทำภารกิจไปเรื่อยเนี่ยคือขี่ไปเรื่อยเนี่ยบางทีคุณก็อาจจะได้เอาปืนเนี่ยมายิงพวกตำรวจได้เช่นกันนะครับและเมื่อคุณไปจนสุดทางเมื่อคุณชนะมาแล้วเนี่ยคุณก็จะได้เงินได้ของนั่นเองนะครับก็ตัวเกมนะครับถือว่าเป็นเกมที่ออกแบบมาได้สนุกสนานดีนะครับก็ถ้าใครที่กำลังหาเกมแนวบู๊มันๆหรือว่าใครที่ชอบเกมแนวแข่งรถเนี่ยก็เกมนี้ก็ได้นะพูดง่ายๆก็เกมนี้ก็คือเกมแข่งรถหนีตำรวจดีๆนี่เองแหละครับอันดับที่สามเกม Arcade Knight นะครับผม ก็เกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราจะได้รับบทบาทเป็นอัศวินนะครับขี่ม้านะครับออกนอกปราสาทเพื่อมาฟันพวกทหารนั่นเองนะพูดแบบนี้เหมือนเกมจะมันนะครับเอาจริงๆนะเกมนี้มันก็คล้ายๆเกมแบบวิ่งเก็บเหรียญเกมอื่นๆนะครับแต่มันจะเปลี่ยนจากการเก็บเหรียญนะครับมาเป็นการไล่ฟันพวกทหารแทนนะก็หลักๆของเกมนี้คือการวิ่งไปเรื่อยแหละครับคือพาม้าวิ่งไปเรื่อยนะแต่มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันจะมีพวกกับดักอะไรต่างๆนะทำให้เราหยุดนิ่งแล้วก็พ่ายแพ้ไปในด่านนั้นๆนั่นเองนะครับก็โดยรวมนะครับเกมนี้นะครับภาพในเกมนี้เรียกว่าไม่สวยเลยนะครับแต่ความมันของเกมแล้วความลื่นไหลของเกมเนี่ยเรียกว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับก็เป็นเกมที่สามารถเล่นได้เพลินๆแบบการบังคับก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับแล้วเวลาฉากบู๊ฉากอะไรนี่ก็ถือว่าทำได้มันพอใช้ได้เลยนะก็ว่าใครที่กำลังหาเกมฟรีแล้วก็แบบน่าเล่นนะครับแล้วก็ไม่กินสเปคนะก็เกมนี้เลยนะครับเห็นขอเกมไม่กินสเปคกันมามากมายนะครับก็เอาเกมนี้ไปเล่นก็ได้นะครับอันดับที่สองเกม Batman Arkham Underworld นะครับก็ต้องบอกกันที่ gameplay กันก่อนเลยนะครับ gameplay เป็นอะไรที่สนุกมากแล้วก็เป็นสไตล์ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับก็คือมุมมองจากที่สูงนะครับเวลาฉากบู๊อะไรต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เราเห็นพวกศัตรูอะไรต่างๆได้ง่ายนะครับโดยที่แบบไม่ต้องไปนั่งขยับจอหมุนวนหายเวียนหัวครับนี่คือข้อดีที่ผมชอบมุมมองแบบนี้นะครับอ่าแล้วภาคนี้ของแบ็กแมนนะครับเราจะไม่ได้เล่นแต่แบทแมนนะเราจะได้เล่นพวกตัวร้ายมั่งฮีโร่มั่งหรือว่าพวกเอ่อฮีโร่ต่างๆในเอ่อแบ็กแมนนะครับจะไม่มีพวกทีมใน Injustice มาเกี่ยวข้องนะก็เหตุการณ์หลักๆก็คืออยู่ที่เมืองแบบอาร์คแฮมมันแหละครับผมเดี๋ยวจะพูดอะไรเนี่ยงงเนี่ยกันว่าเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่จะเป็นในเรื่องของพวกแบ็กแมนพวกตัวร้ายในเรื่องแบทแมนนะครับที่จะมีการให้เราเนี่ยทำภารกิจปล้นธนาคารแหกคุกอะไรต่างๆนานานะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยเพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานเท่านั้นนะครับก็ถ้าใครอยากโหลดเล่นเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับมันเป็นเกมฟรีแล้วเรื่องการกินสเปคเนี่ยก็กินพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นเกมออนไลน์ด้วยนะครับอันดับที่หนึ่งเกม เอฟ แซด เก้า Time Shift นะครับเราก็มากันที่เกมยิงแนว เอฟ พี เอส ภาพสวยๆกันบ้างนะครับก็ข้อที่แตกต่างของเกมนี้จากเกมแนว เอฟ พี เอส อื่นๆก็คือเกมนี้นะครับจะเป็นเกมยิงแนว เอฟ พี เอส นะครับที่เราสามารถหยุดเวลาได้ตอนยิงด้วยนะครับผมคือจะพูดว่าเชิงหยุดมันก็ไม่ใช่นะครับเป็นการ slow เวลาครับตอนยิงนะครับทำให้เราควบคุมเป้าได้ง่ายขึ้นนะครับเหมือนไมเคิลใน จี ที เอ วี อะครับเออที่มันจะใช้ความสามารถพิเศษในการทำให้สิ่งรอบๆตัวช้าลงอะครับแต่ตัวเองยังควบคุมเอ่อพวกอาวุธปืนในการยิงได้เร็วกว่าอยู่ดีนะครับก็เกมนี้นะครับเป็นเกมออนไลน์ที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานนะครับก็จะมีโหมดเนื้อเรื่องแล้วก็โหมด multiplayer ให้เราเล่นนั่นเองนะครับก็ภาพในเกมจะพูดถึงความสวยเนี่ยก็สวยไม่แพ้เกมยิงแนว เอฟ พี เอส อื่นๆนะแต่ก็อาจจะสวยไม่เท่าพวก Modern Combat อะไรต่างๆนะครับผมก่อนว่าใครที่ชอบเกมนี้นะครับและอยากได้โหลดเกมนี้เนี่ยก็ลิงก์โหลดเกมนะครับอยู่ใต้คลิปนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสิบอันดับเกมมาใหม่ๆในมือถือนะครับก็ถ้าใครชอบเกมไหนอย่างที่ผมบอกเอาไว้ครับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะก็ถ้าใครดูมาจนจบคลิปเนี่ยก็น่าจะไม่ได้ต้องถามผมนะครับว่าขอลิงก์เกมหน่อยแล้วก็ชื่อเกมหน่อยนะครับกันว่าเราไปเข้าช่วงใหม่ของเรากันดีกว่านะครับนั่นก็คือช่วงการตอบคำถามนั่นเองเอาล่ะครับเราก็เข้ามาสู่ช่วงการตอบคำถามของเรากันแล้วนะครับโดยช่วงการตอบคำถามเนี่ยอย่างที่ผมได้บอกบอกไปทุกคลิปนั่นเองนะครับผมคือว่าผมจะเอาสิบอันดับสองคลิปเก่านะครับแล้วก็มาตอบในคลิปนี้นั่นเองนะครับก็ไปเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยนะครับว่าจะได้คอมเมนต์ของใครนะ พี่ครับสอนโหลดเกมแบบฮอนหน่อยครับ เกมแนวฮอนเนี่ยก็จะเป็นเกมแนว MOBA นะครับ เกมแนว MOBA ในมือถือที่มาแรงๆอ่ะ คือแรงที่สุดในตอนนี้เลยนะ ก็คือเกม อาร์ โอ วี นะครับผม โอเคงั้นไปคอมเมนต์ที่สองกันเลยนะครับ พี่ครับอ่าพี่จัดลำดับเกมใน ไลน์ ผมเคยทำสิบอันดับเกมจากค่าย ไลน์ ไปแล้วนะครับ โอเคงั้นไปคอมเมนต์ต่อไปกันเลยนะครับ เกมที่เก้าโหลดที่ใดได้บ้าง ก็ลิงก์โหลดเกมนะครับจะอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคงั้นไปคอมเมนต์ต่อไปกันเลยนะครับ ผมชอบคลิปพี่มากเลยเพราะว่าไม่มีคำหยาบครับผมขอบคุณครับ โอเคไปคอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับ พี่สอนโหลดเกม จี ที เอ วี ซี สองร้อยเมกให้หน่อยได้ไหม จี ที เอ ภาค Vice City เหรอครับ เดี๋ยวจะลองหาดูนะครับว่ามันมี จี ที เอ แบบขนาดไฟล์เล็กๆหรือเปล่านะ โอเคงั้นไปคอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับ คราวหน้าสอนโหลดเกมรถแข่งบ้างนะ เกมรถแข่งในมือถือเนี่ยผมคิดว่าเกมรถแข่งที่มาจาก Google Play อ่ะมันสนุกนะแบบอย่างเออเกมไหนนะ Need for Speed อ่ะ Most Wanted มันก็สนุกนะ คือภาพมันสวยกว่าจะไปโหลดจากที่อื่นนะครับ โอเคงั้นไปคอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับ พี่จัดสิบอันดับเกมยิงปืนเล่นกับเพื่อนหน่อยสิ เกมยิงปืนเล่นกับเพื่อนส่วนมากก็จะเป็นเกมออนไลน์ครับ ซึ่งเกมออนไลน์หลายเกมเนี่ยมันก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ก็ลองหาดูในสิบอันดับเกมเล่นกับเพื่อนนะ โอเคงั้นไปคอมเมนต์ต่อไปกันเลยนะครับ พี่ครับอันดับที่หนึ่งเล่นออนไลน์ครับผม โอเคไปคอมเมนต์ต่อไปกันเลยนะครับ พี่ครับจัดอันดับเกมภาพสวยครับ เกมภาพสวยนี่ก็เพิ่งจัดไปนะครับ หรือว่าจะให้จัดอีกเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้โหวตนะครับ ก็เดี๋ยวหลายๆคนจะถามอีก ก็การโหวตนะครับ ก็ตรงคลิปที่คุณดูคลิปผมอยู่อ่ะ มันจะมีตรงตัว ไอ นะครับ มุมขวาคลิปกดเข้าไปนะครับ ผมจะใส่ให้โหวตอยู่นะ โอเคงั้นไปคอมเมนต์หนึ่งกันเลยนะครับ สิบอันดับเกมในมือถือโฮไคคือยังไงโฮไคยังไง หรือว่าเขาจะเขียนว่าโนเกียหรือว่ายังไงครับผม โอเคงั้นข้ามนะ บนมือถือเหรอ ใช่ครับผมบนมือถือนะ ทำไมผมเล่น Raft Survival ฉลามไม่กินต่อหน้ามันด้วย อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ โอเคงั้นไปคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับทำสิบอันดับเกมต่อสู้ออนไลน์ อยากได้เกมแนวต่อสู้เหรอครับ เดี๋ยวจะหาให้นะครับ โอเคงั้นเราไปต่อกันถามกันอีกคลิปหนึ่งกันเลยนะครับอ้าวเราก็มากันที่คลิปสิบอันดับเกมยิงแนว เอฟ พี เอส กันนะครับผม ก็ไปเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยนะครับ พี่ครับพี่ชื่อว่าอะไรครับว่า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 ผมชื่อต่ายนะครับ โอเคไปคอมเมนต์ที่สองกันเลยนะครับ พี่จัดอันดับเกมที่พื้นที่น้อยหน่อยครับ เกมพื้นที่น้อยเนี่ยส่วนมากผมจะไม่ค่อยได้เอามาจัดอันดับนะ ผมจะสอนโหลดเอาซะมากกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเอามาจัดอันดับแล้วเนี่ย มันแบบเดี๋ยวไม่ถูกใจใครหลายๆคนนะครับ ก็จะสอนโหลดเฉพาะเกมที่มันมันๆนะลองดูที่คลิปที่ผมหลอดสอนโหลดเกมครับ มันจะมีเกมมันๆหลายๆเกมเลยนะ แล้วก็พื้นที่น้อยด้วยนะครับ โอเคงั้นไปคอมเมนต์ต่อไปกันเลยนะครับสิบอันดับเกมไม่กินสเปคฟรีและสนุก เออเกมไม่กินสเปคฟรีและสนุกเนี่ยรู้สึกว่าผมจะเคยจัดสิบอันดับเกมไม่กินสเปคไปแล้วนะ ลองย้อนไปดูได้นะครับ โอเคไปคอมเมนต์ต่อไปกันเลยนะครับสิบอันดับเกม อาร์ พี จี สิบอันดับเกมแนว อาร์ พี จี ก็รู้สึกว่าจะเคยจัดไปแล้วนะ เดี๋ยวจะลองทิ้งทิ้งไว้ให้โหวตนะ คือถ้ามันชนะการโหวตครั้งหน้าเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาจัดนะครับ โอเคงั้นไปคอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับ พี่สอนโหลดเกม Radeon Android ได้ไหม Android เหรอไม่รู้สิ เดี๋ยวจะลองหาลิงก์ดูให้นะครับ ถ้ามันมีเดี๋ยวผมก็จะเอามาสอนโหลดให้นะ แต่ถ้าแบบมันมีคนอื่นที่เคยสอนโหลดไปแล้วเนี่ย ผมก็จะไม่สอนโหลดซ้ำนะครับ เพราะว่าขี้เกียจครับผม โอเคงั้นไปคอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับ โอเค อันนี้เขาคุยกันนะครับแล้วงั้นเราข้ามนะ เกมอันดับที่ หก มันออฟไลน์ได้นี่ครับผม โอเคงั้นไปคอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับ <laughs> เขาเขาด่ากันงั้นเราข้ามนะครับ เอ่อข้ามอีกครับผม พี่ครับสอนโหลดเกมอ๋อไอ Sword Art Online ก็คลิปที่แล้วไงครับ ผมเพิ่งสอนโหลดไปนะ โอเคงั้นไปคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้กันเลยนะครับ พี่ขอจัดลำดับเกมเล่นกับเพื่อนได้แบบเอาชีวิตรอด ก็ลองไปดูสิบอันดับเกมเล่นกับเพื่อนนะครับ ผมจัดไม่รู้จะไปดูว่ามีแนวเกม Survival หรือเปล่านะ หรือไม่หาเกมออนไลน์แนว Survival เล่นก็ได้นะครับ ส่วนมากเนี่ยมันก็จะเล่นกับเพื่อนได้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเป็นเกมออนไลน์นะก็ว่าคลิปสิบอันดับเกมมาใหม่ๆในมือถือคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบนะกันว่าไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ